สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมือง หรืออยากศึกษาข้อมูลนะครับ ว่าวิธีการเลี้ยงแบบไหนทำให้ไก่ของเรามีความเจริญเติบโตได้น้ำหนักดี และก็สมบูรณ์แข็งแรงครับ วันนี้เกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวี มาดูวิธีการเลี้ยงแบบขัง แบบปล่อย หรือแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ น้ำหนักอะไรจะดีกว่ากัน ความสมบูรณ์ ข้อไหนจะดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับของวิธีการเลี้ยงแบบต่างๆนั้นนะครับ มีอะไรบ้างมาชมกันเลยครับ สำหรับแบบที่หนึ่งนะครับคือแบบที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการเลี้ยงแบบขังนะครับท่านผู้ชม แบบขังในที่นี้นะครับก็จะมีแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ แล้วก็แบบ ขังเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับ ไม่ให้ไก่ของเราได้ออกไปไหนเลยนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือแบบขังนะครับ อ่าก็คือมีไก่อยู่สมมติไก่หนึ่งร้อยตัวนะครับ เราไม่ให้ไก่ออกไปไหนเลยนะครับ ให้อยู่แต่ในบริเวณคอกของเรานะครับ ซึ่งขนาดความกว้างความสูงนะครับ แล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ ก็จะมีเรื่อง อ่าข้อจำกัดนะครับในการเลี้ยงพอสมควรนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ สำหรับวิธีการเลี้ยงแบบนี้นะครับทำให้ไก่ของเราเนี่ย มีน้ำหนัก ตัวเยอะก็จริงนะครับ แต่ ข้อเสียก็มีนะครับท่านผู้ชมถ้าเลี้ยงแบบขังนะครับ คือไก่สมมติเลี้ยงหนึ่งร้อยตัวนะครับ หรือห้าสิบตัวหรือยี่สิบตัวก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราขังไว้แต่อยู่กับที่นะครับ ไก่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปเจอกับธรรมชาติ ไม่ได้ไปกินปลวกกินพืชนะครับ หรือแม้กระทั่งไปคุ้ยเขี่ยดินนะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของความแข็งแรงนะครับ เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ในการเลี้ยงแบบขังนะครับ แล้วก็ การให้อาหารนะครับ เราต้องให้อาหารแบบ เยอะพอสมควรนะครับ ให้อาหารแบบถึงนะครับ ไก่ของเราถึงจะอ้วนแล้วก็สมบูรณ์ดีนะครับ ลักษณะการเลี้ยงแบบนี้เป็นการขุนไก่นะครับไก่จะไม่ค่อยได้เคลื่อนไปไหนนะครับ จะกินอย่างเดียวแล้วก็พักอยู่ในคอก กินอย่างเดียวพักอยู่ในคอก ใช้เวลาในการเลี้ยงก็จนกว่าจะจับขายได้ก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับท่านผู้ชม นี่คือวิธีการเลี้ยงแบบขังนะครับ แบบขังเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ความสะอาดเรื่องของโรคภัยต่างๆนะครับ ที่มากับการติดต่อนะครับ เพราะว่าไก่พวกนี้อยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อ่าแล้วก็การอยู่กับที่นั้นนะครับ การกินอาหารเศษอาหารความสกปรกต่างๆนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคได้ นี่คืออ่าข้อเสียของการเลี้ยงแบบขังนะครับ แต่ข้อดีของการเลี้ยงแบบขังก็คือ ไก่จะมีน้ำหนัก โตนะครับตัวโตน้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็ มีความ อ้วนนะครับ แล้วก็สมบูรณ์นะครับ น้ำหนักถึงเกณฑ์ได้เร็วนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือสังเกตเรื่องของพวกขนนะครับ ถ้าไก่อยู่ด้วยกันนะครับ ตามคอกตามพื้นที่ที่เราขังเอาไว้นะครับ ดูแลเอาไว้เนี่ยนะครับ ไก่รุ่นเดียวกันก็มักจะจิกมักจะตีนะครับ แล้วก็กินขนกันนะครับเขาอาจจะเกิดความเครียด แล้วก็ทำให้การเลี้ยงการดูแลของเรานั้นนะครับ เกิดปัญหาเรื่องความล่าช้าในการ ขุนนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงแบบขังนะครับ แล้วก็เวลาขายนะครับ พ่อค้าเนี่ยเขาก็จะติเรื่องนี้นะครับ เรื่องของความสมบูรณ์ของน้ำขนเนื้อขนนะครับ ขนขึ้นไม่เต็มบ้างนะครับก็อาจจะลดราคาของเราลงมาได้ นี่คือเป็นข้อเสียของการเลี้ยงแบบขังนะครับ ที่ผมได้ประสบพบเจออยู่นะครับสำหรับแบบที่สองนะครับ แบบที่สองก็คือเรื่องของการเลี้ยงแบบกึ่งปล่อยกึ่งขัง นี่แบบนี้น่าสนใจนะครับ แบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับกำลังทดลองเลี้ยงอยู่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ข้อนี้ก็คือจะดีเรื่องของการจัดการนะครับ เรื่องของการจัดการในการดูแลนะครับ ไก่ก็จะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้นะครับ ตอนเช้าปุ๊บนะครับ พอเราเปิดคอกหรือว่าเปิดเล้าไก่ของเราออกมาแล้วนะครับ ถ้า เราไม่ได้แม่มาให้อาหารในช่วงแรกนะครับ หรือเวลาที่เขาเคยกินอาหารนั้นนะครับ ไก่พวกนี้นะครับ ก็จะออกหากินเองนะครับ หาคุยหาเขี่ยหาจิกกินตามธรรมชาติเองได้นะครับ ไม่รอนะครับ เขาจะไม่รอ รอให้เราให้อาหารนะครับก็จะเรียนรู้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราขังไว้อย่างเดียวนะครับ ไก่พวกนี้ก็จะรออย่างเดียวนะครับ รอให้อาหาร ไม่สามารถหาอาหารเองได้นะครับจะรอในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะครับ แล้วก็รอที่ถาดอาหารรอกินอย่างเดียวนั่นเองนะครับ นี่เป็นลูกไก่นะครับที่อนุบาลเอาไว้นะครับ มีสักห้าสิบตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็กำลังสวยนะครับ นี่ความสมบูรณ์แข็งแรงต่างๆนะครับ เป็นลูกไก่ที่เกิดจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนใหญ่จะขาขาวขาเหลืองนะครับ อ่าเป็นไก่สีเหลืองเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่าก็ความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก็ คิดว่าเลี้ยงดูแลดีเต็มที่นะครับ อีกแบบ ที่นำเสนอไปก็คือแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ข้อดีของเขาคือ ไก่สามารถ หากินเองได้นะครับ แล้วก็รู้จักเรียนรู้ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาอาหารนะครับ การการคุยการเขี่ยนะครับ การออกไปหากินบริเวณนอกฟาร์มของเรานะครับ จะทำให้ของเราเนี่ยประหยัดอาหารลงไปพอสมควรนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะถ้าบริเวณพื้นที่รอบๆนะครับ มีป่าไม้นะครับ มี สวนยางนะครับ หรือแม้กระทั่ง ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆที่เขาสามารถหาอาหารได้นะครับ ตามธรรมชาติพวกแมลงต่างๆก็กินได้พวกปลวกพวกมดพวกแมลงนะครับ ก็จะทำให้เขาได้ได้สารอาหารที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับแบบสุดท้ายก็คือแบบปล่อยนะครับ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ อ่านี่แบบนี้ก็จะเป็นวิธีแบบเลี้ยงแบบดั้งเดิมนะครับ ข้อดีของเขานะครับ แบบนี้ก็ทำให้ไก่เนี่ยได้หากินตามธรรมชาตินะครับ ได้ออกไปผสมพันธุ์นะครับ ได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจะค่อนข้างอารมณ์ดีนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นอิสระ อ่าเป็นอิสระในการเลี้ยงนะครับ ไม่ถูกควบคุมความเครียดนะครับต่างๆ โรคต่างๆ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงแบบใกล้เคียงธรรมชาติของไก่มากที่สุดนะครับ ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับการเลี้ยงแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเราไม่ได้ควบคุมพื้นที่ของเขาอ่านะครับ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆ อย่างเช่นสุนัขนะครับ พวกแมวหรือแม้กระทั่งพวกคนนะครับมามาขโมยมากัดมากินได้นะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียปะปนกันไปนะครับ ส่วนเรื่องของข้อดีในเรื่องนี้นะครับ ไก่เนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ขนสวย นะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์ตามธรรมชาตินะครับ พ่อค้าชอบนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบธรรมชาติเนื้อจะค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็ ไก่ของเราเนี่ย มีน้ำหนักดีนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่อร่อยนะครับ ไม่เหนียวมากนะครับ ตามวัยของเขา เป็นข้อดีข้อเสียของทั้งสามแบบนะครับ ในการเลี้ยงแบบ ขังนะครับ ในการเลี้ยงแบบปล่อย ในการเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ นี่ในฟาร์มนี้ก็จะเลี้ยงแบบเป็นพื้นที่กว้างนะครับ ก็ถือว่า เป็นแบบปล่อยนะครับ ถือว่าปลอดภัยพอสมควร แต่ว่า จะค่อนข้างล้อมรอบรั้วตะข่ายเนี่ยค่อนข้างกว้างหน่อยนะครับ ประมาณสองไร่ด้วยกันนะครับ ถือว่าถ้าเทียบกับจำนวนไก่แล้วนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ให้เขาได้คุยได้เคลียร์นะครับ ได้เป็นอิสระตามธรรมชาติ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ผสมพันธุ์เองตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ ส่วนในเวลากลางคืนนะครับ ไก่ก็จะเข้าคอกเข้าเล้าโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะปิดให้มิดชิดนะครับ ป้องกันอันตรายให้ลูกไก่ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรานั่นเองนะครับ ครับสำหรับสามวิธีนะครับ มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียที่เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ รับชมรับฟังร่วมกันนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ มันจะเป็นประโยชน์ในการเลี้ยงต่อท่านผู้ชมนะครับ ในการเลี้ยงไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนั่นเองนะครับ ไม่มีวิธีไหนที่ perfect ที่สุด ไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ ที่เราจะเลือกใช้นะครับ แล้วก็ความจำกัดของทรัพยากรเรื่องของพื้นที่นะครับ เรื่องของลักษณะ ฟาร์มของเรานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนจัดการง่ายแบบไหน เราสะดวกแบบไหน เราสามารถใช้ได้เลยทำได้เลยนะครับ ชมอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ ราคาไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองเป็นอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ อสอบถามข้อมูลต่างๆสำหรับท่านใดที่สนใจลูกไก่นะครับ ก็สามารถแอดไลน์โทรมาเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ